วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สอนโดย คุณ Kru Jiraporn โอภาสพานุเมธหรือเด็กๆเรียกคุณครูจิก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราไปดูกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนงานบ้านนะคะ เด็กๆคงทราบกันแล้วนะคะว่างานบ้านหมายถึงอะไร และก็มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเด็กๆเคยเรียนกันแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 2 นะคะ แล้วก็ปีที่ 3 งานบ้านนะคะครูจิจะยกตัวอย่างเช่น กวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน ล้างแก้วน้ำ ล้างจาน รวมไปถึงซักเสื้อผ้า ดูแลของใช้ส่วนตัวละค่ะ วันนี้เรากำลังจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เด็กๆลองทายสิ เรากำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าของใช้ส่วนตัวเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้อง ดูแล เพราะเป็นการช่วยเหลือตนเองนะคะ ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเราก็ต้องช่วยเหลือตนเองให้ได้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวเนี่ยตรงกับตัวชี้วัดอะไรบ้าง เด็กๆจะได้อะไรในการเรียนบ้างนะคะ ค่ะ ตัวชี้วัดก็คือง 1.1 ป 4/1 อธิบายเหตุผลในการทำงานให้บรรลุเป้าหมายค่ะ ต่อไปนะคะง 1.1 ป 4/2 ทำงานบรรลุเป้าหมายที่วางไว้อย่างเป็นขั้นตอน ด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบ และซื่อสัตย์ง 1.1 ป 4/3 ปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงานง 1.1 ป 4/4 ใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่านะคะ ค่ะ มาทำความรู้จักกับของใช้ส่วนตัวกันนะคะ ของใช้ส่วนตัวหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้เฉพาะบุคคลที่ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นเพื่อป้องกันโรคติดต่อนะคะ เด็กๆพอจะคิดออกใช่ไหมคะว่าของใช้ส่วนตัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับของใช้ส่วนตัวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ข้อแรกนะคะ 1.1 นะคะ ของใช้ส่วนตัวของเราก็คืออะไรคะเด็กๆแปรงสีฟันค่ะ ใครไม่รู้จักแปรงสีฟันบ้างคะ ทุกคนต้องใช้นะคะ แปรงสีฟันเพื่อที่จะเอาไว้ทำความสะอาดฟันเราทุกวันนะคะ 2 เวลานะคะ อย่างน้อยก็คือเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ หลังอาหาร ทีนี้เรามาทำความรู้จักวิธีการดูแลแปรงสีฟันกันบ้างว่าเราจะมีวิธีการดูแลรักษาแปรงสีฟันยังไง เด็กๆพอจะทราบไหมเอ่ย ที่เด็กๆเคยทำถูกวิธีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการดูแลนะคะว่า ทำอย่างไรกันบ้าง วิธีการดูแลรักษาแปรงสีฟันนะคะทำได้โดยการล้างให้สะอาดหลังใช้งานทุกครั้งนะคะ ไม่ควรใช้หรือเก็บแปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่น และเปลี่ยนแปรงใหม่เมื่อขนแปรง บานแล้วนะคะทำไมเราถึงไม่ควรไว้แปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่น เพราะว่าบางครั้งนะคะแปรงนะคะไปสัมผัสกันนะคะ แล้วก็น้ำลายเนี่ย ยังอยู่ในแปรงเนี่ยค่ะ มันจะสามารถสัมผัสแล้วก็ติดกันได้นะคะ อาจจะมีการติดเชื้อโรคอะไรจากผู้อื่นได้นะคะ แล้วเราจะต้อง ให้แปรงเนี่ยนะคะ แห้งสนิทนะคะ ถึงจะ ไม่มีเชื้อโรคในแปรงของเรานะคะ ค่ะ ของใช้ส่วนตัวข้อต่อไปนะคะ 1.2 ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า และถุงเท้านะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวของเราทั้งหมดเลยนะคะ ไม่สมควรที่จะใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า เสื้อผ้า และถุงเท้า หลังใช้แล้ว ขจัดรอยเปื้อนก่อนนะคะ แล้วซักทำความสะอาด ผึ่งแดดให้แห้ง จากนั้นพับหรือรีดให้เรียบร้อย ควรแยกเป็นประเภทนะคะ ก่อนจัดเก็บเพื่อความสะดวกในการหยิบใช้ ควรเก็บในที่ที่มิดชิดเพื่อป้องกันฝุ่นละอองนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ของใช้ส่วนตัว เพราะเราคู่กัน อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ รองเท้านั่นเองนะคะ รองเท้าของเรานะคะ มีหลายประเภทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลรักษานะคะว่าทำอย่างไรกันบ้างนะคะเอาละค่ะ ขั้นตอนในการดูแลนะคะ 1. เคาะดินหรือฝุ่นละอองจากรองเท้าออกให้หมด 2. ทำความสะอาดรองเท้าแต่ละประเภทด้วยวิธีที่ถูกต้อง เรามาดูนะคะ ชนิดของรองเท้า ชนิดแรกก็คือ ประเภทแรกก็คือรองเท้าแตะ ล้างให้สะอาดแล้วนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ถ้าสกปรกมากควรใช้แปรงพลาสติกขัดถูร่วมด้วยนะคะ เอาละค่ะ ประเภทต่อไปนะคะ รองเท้าหนัง นักเรียนรู้จักไหมคะรองเท้าหนัง ก็เป็นหนังแววๆนะคะ ที่เป็นเหมือนรองเท้านักเรียนนะคะ เป็นสีดำนะคะ รองเท้าหนังนะคะ ขัดถูด้วยครีมขัดรองเท้าหรือน้ำยาขัดรองเท้านะคะ ต่อไปค่ะ รองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบก็เป็นผ้านะคะ ซักด้วยน้ำผสมผงซักฟอก แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า จากนั้นนำไปผึ่งแดดให้แห้งนะคะ ครูจิจะแนะนำนะคะ รองเท้าผ้าใบที่เป็นสีขาวนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ต้องการให้มีคราบนะคะ ติดตอนที่แห้งแล้วนะคะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ซับปิดซับบางๆนะคะ หลังจากที่เราซักเสร็จแล้ว แล้วก็นำไปตาก หลังจากนั้นนะคะ คราบจะไปติดอยู่ที่กระดาษทิชชู่นะคะ ของใช้ส่วนตัวข้อต่อไปนะคะ 1.4 ค่ะ ก็คือหวีนั่นเองค่ะ ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพราะอาจจะติดเหาหรือเชื้อราหรือรังแคได้นะคะ วิธีการดูแลรักษาค่ะ ต้องดึงเส้นผมออกทุกครั้งนะคะ ที่หวีแล้วนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดสัปดาห์ 1-2 ครั้ง โดยแช่หวีไว้ในน้ำสบู่อุ่นๆนะคะ หรือว่าน้ำอุ่นผสมน้ำยาสระผมแช่ไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วใช้แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วนะคะ อย่าเอาแปรงสีฟันกำลังใช้อยู่มาทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดคราบสกปรกออกนะคะ หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดเช็ดให้แห้งสนิทนะคะ ก่อนที่จะกลับมาใช้อีกนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องนอนค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เครื่องนอนก็เป็นของใช้ส่วนตัวของเราเช่นเดียวกันนะคะ เครื่องนอนนะคะ เช่น ที่นอนนะคะ หมอน ผ้าห่ม ปลอกหมอนนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มุ้งนะคะ เราสามารถทำความสะอาดและก็ดูแลรักษาได้นะคะ ใครนำหมอนไปซักบ้างคะ ใครนำที่นอนไปซักบ้างคะ ซักได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เครื่องนอนนะคะ เช่นที่นอน หมอน ผ้าห่ม มุ้งนะคะ ควรนำมาผึ่งแดดนะคะ หมอนเนี่ยเราซักไม่ได้นะคะ ที่นอนเราก็ซักไม่ได้นะคะ เตียงเบาะนะคะ เราก็ซักไม่ได้นะคะ เราจะผึ่งแดดทุกสัปดาห์ ครั้งละ 30 นาที มากกว่านั้นได้ไหมเอ่ย ได้นะคะ สิ่งที่เราสามารถซักได้นะคะก็คือ เครื่องนอนเช่น ผ้าห่มปลอกหมอน ผ้าปูที่นอนนะคะ ซักทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้งนะคะ ค่ะ 1.6 ค่ะ แก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำนะคะ เราควรทำความสะอาดดูแลรักษายังไงบ้างคะ หลังใช้งานควรล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานและน้ำสะอาด และคว่ำให้แห้งสนิทก่อนนำไปใช้นะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวกันแล้วนะคะทีนี้ครูจิจะมอบหมายงานให้เด็กๆนะคะ ไปทำในใบงานชุดที่1นะคะ ที่คุณครูได้แจกไปนะคะ ให้นักเรียนเขียนผังมโนทัศน์ แสดงการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายขณะสวมใส่พร้อมทั้งตกแต่งและระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆสามารถวาดภาพได้ด้วยนะคะ วาดภาพประกอบแล้วก็เขียนข้างๆก็ได้นะคะ ตัวอย่างนะคะครูจิจะมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะว่า ทำอย่างไรบ้างนะคะ เช่นนะคะ รับประทานอาหารด้วยความระมัดระวังอย่าให้อาหารหกเลอะเทอะเสื้อผ้านะคะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆกลับไปทำกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ